อ่านี้เราก็จะพายกันไปแล้วค่ะ
ครับ บรรยากาศชิลมาก
ชิลมากแต่รู้สึกว่าตอนนี้หนูพายซ้ายขวา
เริ่มเริ่มเริ่มจะมาหากันแล้ว น้องแอนเริ่มเริ่มจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ปื๊บนะเราเลี้ยวกลับได้แล้วเราก็จะชนต้นไม้นะคะ
อันนี้
Well, now that Marty Bum, I've seen your frown and it's like
น้องน้อง แอนอยากอยากเปลี่ยนไหมครับ
เอาเลี้ยวขวาต้อง มาทางนี้
looking down the barrel of a
อยากเปลี่ยนไหม ครับ
ไม่ไม่เป็นไร
gun, and it goes off.
ค่ะ
And out come all these words. Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much
หาบรรยากาศ แบบนี้ในกรุงเทพไม่ ค่อยได้นะพี่กู๊ดเนาะ
ใช่
prefer to one that's
มันทำให้เรานึกถึงต่าง จังหวัด
laughs and jokes around.
อะไรอะไรก็ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องเลยใกล้ๆ
แต่ เออไม่มีคนรู้เลยว่ากรุงเทพก็มีแบบนี้
ในเมืองด้วยซ้
Things off the ground, and it was up, up and away.
ใช่ ใช่
Oh, but it's right hard to remember that on a day like today when you're all
โอ้สุดยอด
argumentative and you've got the face on.
นี่อยู่ท่ามกลางป่าเขาอเมซอนอ่าแต่นี่เนี่ยนะ
ำกลัว
อันนี้เป็น เป็นช่องแคบ
Now that Marty Bum, oh, I'm in trouble again, aren't I? I thought as much, 'cause you turned over there and pulling that silent disappointment
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ พี่
face, the
สนุกนะ
สุดยอดเลย
มาก
วิวสวยมากๆเลยค่ะ
บรรยากาศดีอ่ะ
บรรยากาศดีใช่
เออแต่เราเริ่มจะถอยเข้า <laughs> ถอยเข้าไปไหนไม่รู้แต่รู้สึกว่า
อ๋อไม่มีตรงนี้มีรางมดแดงนิดหน่อยนะ
บรรยากาศดีจริงๆแต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากให้พี่แบบแนะนำอ่ะเพราะว่าจริงๆน้อยมากครับพี่ที่คนแบบจะเห็นนะครับ
ฮะ
จะรู้ว่าเออใจกลางกรุงเทพขนาดนี้แบบมีสถานที่แบบ
เจอแล้ว
น่าเที่ยวน่าแบบเข้ามาชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าพี่ครับช่วยดันตูดผมด้วยครับ <laughs> ไม่จะแถไปไหนครับพี่ครับ เอาทีนี้กระจัดกระจายกันไปเลยนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปนะฮะแต่จริงๆอยากจะบอกว่าที่นี่นะฮะนอกจากจะแบบ บรรยากาศดีแล้วเนี่ยมันยังมีสถานที่ที่แบบว่าให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจ
จะบอกว่าเราเซียนแล้ว
นะครับ อ่าถูกต้องเราต้องมากันเป็นแพ็คแพ็คเกจ
ใช่ <laughs> ก็ก็ก็คิดว่าเหมาะนะที่เวลาแบบถ้าลูกมาแล้วคุณพ่อคุณแม่มาพายเล่นก็มาแอบมาสวีทกัน
อ่
ใช่
อะไรอย่างนี้โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศไม่ต้องขับรถไปไกล
า
จริงๆในกรุงเทพนี่มีมีเยอะไหมฮะนอกจากที่นี่
ก็รู้สึกน่าจะมีที่สวนรถไฟ
อ๋อ
เขาดินอะไรประมาณเขาดิน
อุ้ยแต่
แต่
ก็อาจจะเป็นเป็นพวก
สวนรถไฟ จะเป็นเป็นย่านใจกลาง
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะลาดสิบเอ็ด
ฮะ
อืมแต่ว่า
ก็จะธรรมชาติเยอะ
บรรยากาศที่นี่จะได้บรรยากาศแบบธรรมชาติมากกว่า
ใช่
ใช่ครับ
อืม
จริงๆไม่แพงด้วยเพราะว่าอยู่ในในในกรมของทหารนะครับ
อืมเพราะว่าดูอย่างนี้จะเป็นธรรมชาติ
ครับ
ห้าสิบบาท
หาสิบบาท
ห้าสิบบาทถูกนะ
เปิดทุกวัน
ฮะ
ที่สำคัญนะฮะเปิดถึงนู่นเลยนะทุ่มหนึ่งนะตั้งแต่
อืม หนึ่งทุ่ม
ฮะ
สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ
โอ้โห
ครับ
บางทีมาช่วงหน้าหน้าที่เขามีหิ่งห้อยนะอาจจะเห็นบ้างใช่ไหมพี่
อ่ามีครับมีหิ่งห้อย
โอ้
อ๋อ
ฮะ
ยน่าดูเนาะ
ไม่ต้องไปไกลถึงอัมพวาก็มาที่นี่ได้นะครับ
ถ้าเกิดจะมาต้องบอกล่วงหน้าผมจะเอาหิ่งห้อยไปปล่อยฮะ
อ๋อ
ว
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ ดี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวพายกันต่อ
พายกันต่อ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปชิลกันข้างหน้า
ไปชิล
อ่า แล้วเดี๋ยวยังไง
เพราะบรรยากาศมันต้องเก็บทุกเม็ดจริงๆมันสวยงามมาก
ใช่ ไปครับพี่เราจะเป็น
งั้นเราแยกกัน
เราจะเป็นแพ็กเกจ
อ่ะ
งั้นเราแยกกันเถอะพี่โกด
ไป ขอตัวเลยนะฮะพี่ครับ
ครับ
อืม
แม่ ถ้าคุณไม่พายนะครับ คุณไม่รู้หรอกครับ
No, do you hear me?
ว่า
ว่ามันมันขนาดไหน
I'm talking to you across the water, across the
ต้องลองพายจะรู้
ใช่ครับ
deep blue
แต่ถ้ามือไม่
เขาถึงเรียกว่า
ocean, under the
พาย
adventure ไง
open
อ่า
เอ
sky. Oh
อ
มือไม่พายอย่าเอาเท้าไปลายนะเรื่องน้อง
my, baby, I'm trying.
เอาเท้าลาไม่ได้เพราะเรือจะล่ม
ถูก
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
ฝึกไว้เวลาบ้านน้ำท่วมมันได้พายเรือ กัน
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
ได้ออกกำลังกาย
ใช่
Ooh.
เป็นยังไงบ้างคะพี่โก๊ตเป็นยังไงบ้างเรือคายักของเราในวันนี้
โอ้โห คายักจริงๆมัน
คายัก
มันจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะว่า นอกจากจะทำให้เราได้ออกกำลังกายนะครับกล้ามเนื้อบริเวณแขนเนี่ย
อือหือ
แน่นอนนะฮะยังได้ความรู้สึกอิสระ ปลดปล่อยอ่า
อืม
ทำให้เราได้คิดเรื่องต่างๆได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็
ใช่ เหมือนมาปลดปล่อยความเครียดแล้วมาชิลๆสบายๆแล้วก็ได้เขาเรียกว่าดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติที่แท้จริงด้วยนะ
เออมัน รู้สึกดีอ่ะ ใช่ มันไม่ได้หาง่ายๆนะครับเพราะบางทีเราเราเราบางทีคนที่ทำงานในเมือง
อืม ใช่ค่ะ